สวัสดีนะครับสำหรับใครที่มี นะครับญาติพี่น้องเจ็บป่วยอยู่นะครับด้วยโรค อัมพฤกษ์อัมพาตเหนื่อยเพลียโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคไตโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เจ็บป่วยอยู่นะฮะ แนะนำให้กินงาดำครับ กินงาดำดูนะครับ หลายคนกินแล้วดีมากนะฮะ อยากให้กินนะครับกินแล้วก็ สุขภาพท่านจะดีขึ้นนะครับถ้าไม่ดีขึ้น ยินดี นะครับยินดีคืนเงินให้นะครับมันเป็นอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมงาดำสกัดครับ สนใจรับตัวแทนจำหน่ายนะครับราคาสมาชิกนะครับ 098 294 6391 นะครับติดต่อได้นะครับ โรคมะเร็งโรคไต โรคหัวใจ นะครับลองกินดูครับไม่เสียหายอะไร พวกเราเกิดมาก็ต้องตายกันอยู่แล้วฮะแต่ถ้าเราหาอะไรที่มันกินแล้วมันทำให้เราอายุยืนยาวได้ก็กินเถิดครับนะกินเถิดครับ นะเพื่อสุขภาพที่ดีของเราไม่ต้องเจ็บป่วยไม่ต้องทุกข์ทรมานนะครับเนาะเบาหวานเนี่ยนะทาแผลก็ได้นะ เป็นแผลเบาหวานกินด้วยทาด้วยครับนะเป็นสะเก็ดเงินเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นด่างขาวกินครับงาดำนะครับ